สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวอาหารหนึ่งอย่างครับ อาหารในตำนาน <laughs> อาหารในตำนานครับ แบบว่ามันมีรุ่นพี่คนหนึ่งครับ ทำอาหารให้ผมกินครับ ซึ่งเป็นอาหารตำนานครับ ดู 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 อาหารในตำนานโคตรอร่อย บอกไว้ก่อนเลย มันเป็นอาหารนก นกเขา นกเขาเป้าครับ เดี๋ยวผมจะเล่านิทานความเป็นมาของว่ามันอร่อยขนาดไหน แต่ก่อนอื่นนี่ดูฝีมือของผมก่อนว่าอร่อยขนาดไหน อันนี้เป็นเมนูของที่พี่เขาทำมาฝากครับ นี่ดู ผัดเผ็ดนกเขาเป้าครับ นกเขาเป้านี่โคตรอร่อย บอกไว้ก่อนครับ เดี๋ยวลองชิมให้กินสักคำหนึ่งนะครับ เมนูนี้โคตรอร่อย คือแบบว่าเมนูที่ระดับตำนาน มีประวัติความเป็นมาของบ้านผมมากเลยนะ บอกว่า บ้านผมเขาเรียกว่าอะไรนะ โถแล้ววะ จำไม่ได้แล้ว แต่อร่อยมาก นกเขาเป้าเนี่ยคือตำนานบ้านผมบอกว่า นายพราน พวกนายพรานพวกเนี้ย เวลาออกไปยิงนกล่าสัตว์เนี่ย แถวบ้านผมบอกว่าถ้าเจอให้เลือกระหว่างไก่ป่ากับนกเขาเป้า เขาเลือกยิงนกเขาเป้า เพราะว่านกเขาเป้าเป็น พูดง่ายๆ คือเหมือนคำพังเพยหรือสุภาษิตอะ บอกว่า สัตว์ปีกที่อร่อยที่สุดคือนกเขาเป้า ส่วนสัตว์สี่ขาที่อร่อยที่สุดคือตัวอ้น คือคำสุภาษิตแถวบ้านผมสำหรับนายพรานที่เขาไปล่าสัตว์แบบนี้นะ เนี่ยคือแบบว่ารสชาติสุดๆ ของสัตว์มีปีกในป่าละ ดู รสชาติของสัตว์มีปีกในป่านี่คือที่สุดละ อันเนี้ย อื้อหือ ตอนสมัยผมเป็นเด็กอะ ตอนสมัยผมเป็นเด็กอะ แบบว่าผมไปยิงนกพวกนี้แหละ บอกเลยว่าสุดๆ อะ คือมันมีห้าตัว ผมยิงห้าตัวร่วงเลย เพราะว่าเรายิง เราไปเฝ้าต้นไทรนะ ในตอนนั้นนะเราไปเฝ้าต้นไทร แบบไปเฝ้าต้นไทรปุ๊บ ผมก็เฝ้านะ ผมก็เห็นมันออกมา ผมก็ปั๊บ ปืนแก๊ปของผมเลย ตุ้ม ร่วง จากที่ตัวอื่นจะบินหนี มันไม่บินหนี เหตุผลที่สัตว์พวกนี้กลายเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง คือนะ ว่ามันไม่บินหนี ผมก็ยัดปืนใหม่ แล้วก็ยิงใหม่ ยิงใหม่ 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 ตุ้ม หมดทั้งฝูง หมดเกลี้ยงทั้งฝูง คิดดู เพราะว่าข้อเสียของสัตว์นกตัวเนี้ยคือ นกตัวนี้คือมันจะไม่อันนี้ มันจะไม่บินหนี ถ้ามันไม่ไป เพราะมันจะอยู่เป็นฝูงกัน ผมยิงร่วงห้าตัวกลับบ้านด้วยความมีความสุข ก็ทำ โอ้โห แล้วก็กลับไปที่บ้านอ่ะ พวกผู้ใหญ่ก็บอกว่า สัตว์ปีกที่อร่อยที่สุดคือนกตัวนี้แหละ นกเขาเป้านี่แหละ แล้วก็สิ่งที่อร่อยที่สุดสัตว์สี่เท้าคือตัวอ้น รองลงมาคือกวาง เนื้อกวางอร่อยมาก บอกเลยว่าสุดยอดเหมือนกัน เดี๋ยววันหลังผมจะมารีวิวให้ฟังครับ เอ้ย นี่ แต่เราเข้ามาประเด็นหลักๆของเราคือเมนูนี้ครับ เมนูนี้ นี่ ผัดเผ็ดนก ผมได้มาเมื่อวาน จากรุ่นพี่เขาทำมาให้ครับ วันนั้นผมออกไปเดิน ไปฝึกอะไรเนี่ยเนาะ ผมรู้ว่า ผมอยากกินมากเลย แต่ผมไม่มีปืน จัดมาอีกวันหนึ่งรุ่นพี่เขาจัดให้ ยังมาให้ผมลองกิน ผมบอกว่าน้องชิมหน่อย ผมไม่ชิมเลยครับ ผมกินเลย แล้วผมแบ่งขึ้นมากินบนห้องคนเดียว ไม่แบ่งใครเลย แม้กระทั่งคนข้างๆของผม ผมยังไม่แบ่งเลยอะ <laughs> เดี๋ยวให้ดูคนข้างๆของผม หนุ่มตี๋หน้าหล่อครับ นี่ครับ นี่ครับ คนข้างๆผมที่ผมไม่แบ่งนกเมนูโปรด อันนี้คือเมนูในตำนาน อันนี้คือเมนูในตำนานเลย บอกเลยว่า มีเรื่องเล่าของนายพรานบ้านผมสมัยก่อน บอกว่า ของอร่อยที่สุดละ ผมจำชื่อไม่ได้ เป็นภาษากะเหรี่ยงของบ้านผมว่ามันชื่อนกอะไร เพราะว่าผมมาอยู่ในเมืองนานแล้ว ผมจำชื่อไม่ได้แล้วว่าชื่ออะไรวะ เดี๋ยวถามคนแถวบ้านดูตอนกลับบ้านก็ได้ครับ นี่เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งว่ามันอร่อยขนาดไหน นี่ครับ โอ้โห เขาทำอร่อยนะครับ ดู โอ้โห ผัดเผ็ดนะครับ โอ้โห ดูน่ากินมากครับ ดู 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 อื้อหือ แค่ได้กินของอร่อยก็มีความสุขแล้ว เอาไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวอาหารพิสดารให้กิน รับรองโคตรอร่อย บอกเลยว่า ไม่มีที่ไหนในโลกนี้แล้วว่าอาหารที่ผมรีวิวคืออาหารที่อร่อยที่สุดในโลก กินทุกคำ คำหนึ่งไม่เป็นไร คำที่สองอะวิ่งเข้าห้องน้ำทุกเช้าเลย โอ้โห ต้องตื่นตี 4 ครึ่งทุกวันเลย โอ้ ปกติต้องตื่นตี 5 ครึ่ง นี่ตื่นตี 4 ครึ่ง ไม่ใช่อะไร ไปเข้าห้องน้ำ ไปกินน้ำก่อน ฝากติดตามช่องผมด้วยครับ เขียวอีกอ เขียวอีกอ ได้ใน YouTube ครับ